ใส่แม่ถือกล้องให้นะ
ที่อังเปาเรียกมาทางนี้ว่า
ยูทูบเบอร์แม่ นี่
ร้านสุดท้ายนี่ล่ะ ว่าสินี่กลับมาทางนี้มันกลับกัน อะไรคุยกับเปียวอยู่บ่นั่น ไอ้โอนมาได้ให้คือกัน
ครับ
แม่ก็บ่ได้ให้เทื่อละหลายละ
ตำส้มไปฝากน้องมานะครับ
แม่
มันบ่มีอะมันบ่มีกับบ่มี
อันนี้โตนแม่ละคนก็บ่ได้จังซี่
บ่ได้แม่พวกหนูรับในมื้อละ20ก็บ่ได้
นี่ เป็นตาแซ่บป่ะแม่
จ้าใส่หมูยอ
แม่ถ้า ตัวนี้กดถ่ายรูปให้นะครับ
หมูยอหมูยอหมูยอก่อนใส่หมูยอก่อนแล้วก็บ่มีผัวแม่ก็บ่มีผัว
กด ใส่หมูยออยู่ใส่ครับ อยู่ใส่แม่
นี่ไป
นี่บ่
ถ่ายรูปกับการตองกัน ใส่เนี่ย เดี๋ยวว่ากูมีน้ำ ไม่เอาเมียอยู่ เอาเก็บ
สู้กันกินดีเนาะ
นี่ครับ เรียบร้อยแม่กดถ่ายรูปให้นะ ปุ่มสีขาวๆนั่นแม่
เห็นอยู่
ครับ <laughs> เรียบร้อยมาก ขอบคุณครับ
เก็บไปเอา กันไกลกับขวัญมาเนี่ย
<laughs> มันเป็นคอนเทนต์แม่
ไม่ใช่
จ้าเอ๋
ครับ
มาแล้วอันนี้ฝีมือพี่เองเลยนะ
หรอไปกินที่นู่นได้ไหมนี่ไม่มีที่กินเลย
เอาเหรอมามามา มานะจะขึ้นคอนเสิร์ตง่ายไหมเนี่ย
ยาก
มา
ง่ายคืออะไร
<laughs>
ง่ายคืออะไรอ่ะ
ง่ายคือไวไวไหม
ไม่บ่ได้เห็นฉากซี่กุมารซ้ำ
พอเห็นแล้วแม่
แกงหน่อไม้ลูกอยากเห็นซี่กุมารได้บ่ได้เห็นซ้ำ
<laughs> Thank you ครับ แบบอยู่ได้เลย
อาหาร อาหารภัตตาคารมาตอน
<laughs>
ไปไหม
แซ่บแม่นบ่
กินก่อน
เพิ่นเมียบ้านพ่อเพิ่นคงดีใจแฮง
อ่าน
ตาเพิ่นไทยเนาะ
ล่าสุดจะแจกมะม่วงแล้วไปเอาน้ำมันราก่อน
ไทย
ใส่แม่บอกม่วงเข้ามาเห็น
นั่นเด็กกองเท่งๆอยู่นั่น
เมื่อไหร่ม่วงม่วงสุกก็มี
สุกก็มีแม่ขึ้นเอา
คือว่ากินสุก มันจังแซ่บมันหวาน
มันแก่สุดท้ายล่ะ
คือว่ากันมาแต่นอกบัดนี้
เบิดรุ่นแล้วแม่นว่า
เอาขึ้นลงมือเช้าได้3-4กะละมัง แจก ลงท
จังไดจังซั่น
มา เกิดชาติหน้าจะให้ได้เกิดอีก
<laughs> เป็นยัง
พอแล้ว พอแล้ว
เชื่อไหมว่ากินนี่ครั้งแรกเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันดองแดง
ดองแดง
เนี่ยครั้งแรกในที่เห็น
เนาะ
เขาเอิ้นตำดองแดงก็ตำเด้นี่เขาตำ
เอาตำใส่กันนั่นน่ะ
แมนมาแต่เอามาแต่กาฬสินธุ์
ตำใส่กันเขาเอิ้นตำดองแดง
เพราะว่า มื้อเช้านี่มื้อคืนนี่นอนบ้านนอนกาฬสินธุ์
เอาเงินเอาไปไกลกันตัวสั่น
เอาแม่กับบ้านอยู่บ้านบัวขาวเนาะ
บัวขาวกุชินารายณ์
แม่ก็ฮู้จักเจ้าเบิดทุกหม่องเลยเนาะ
เพลงอะไรเกิดไกล มีเพลงไผ่
เพลงเล่าเหรอ
คือบอลอง
แม่นบ่วะ
มองหาเลขแม่ตอนนั้นผู้พา
เสียงเยอะ <laughs>
เออ
เบิ่งอายุแม่แน่เนาะ
แม่กินเป็นดีเนาะ
59ล่ะ
แม่เห็นบ่เป็น
ว่า
แม่บ่เฮ็ดกับข้าวกินจักเที่ย
ปกติบ่เฮ็ดเด้ไม่ได้ลูกนี่แหละอยู่โรงเรียนมีแต่เขาเฮ็ดให้กินน้ำก็เขาตักให้กิน
บ่ฮู้ว่าไผ
แม่เราหูแล้ว เอออันเป็นหยังตอนเอาไปที่แรกเป็นหยังจังบ่
บ่ ในหลังเวทีเป็นหยัง
พากันเอาไปโรงพยาบาล ก็ไปพาไปเฮ็ดหยัง ทำไมไม่รู้เลยแกกินยาแกเข้าโรงพยาบาล
เออ
แกก็เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปสีดำคนเป็นแพนิคก็คือสภาพภาวะจิตใจของ
สุดท้ายก็ต้องเอาไปโรงพยาบาลบ่แม่
เขามาพี่
แกมันดันกับยาเพราะยาจะไปควบคุมแกแต่แก
อ๋อ
ใส่มือ
ครับ
อย่างเงี้ย แกเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำมาที่กี่เดือน
เต้นเต้นอังเปาวางสิเด้อ
ขอหนึ่งคำ เออมีหมูยอด้วยอันนี้คือหมูยอนะเนี่ย
สู้เบอร์นี่ก็ เอาตัวเงินไปซื้อเบียร์
กินได้หมูยอนุ่ม
มาหลายคนบ่แม่
ที่แรกมาสามคนเขาไปหับมาใหม่
ๆเนี่ย
กินหรือยังกินไหมกินไหม
อีกจักคน
กินแล้ว
หากินยากนะคะ
อืม
บ้านมานะแม่รู้จักเนาะ
แล้วสิตำไปให้อากินน้ำอยู่
ตำแซ่บลง นัวดี
ผู้ยาขนาดนั้น
บ่นัวจังได๋เพีย นัวดีวะนะ
เด้
เพียสุด
เรา
เคล็ดลับความอร่อย
ตาคนหน่อย
<laughs> ตาคนหน่อย
ไม่อันนี้พัด
เอาว่ะ
พัดนี่มันจะนัว
อ๋อ
ที่เจ็ดบ่แม่
บ้านสาคน
ไม่ใส่อ่ะ
บ้านสาคน
คำน้อง สาวนครเดียวแล้วอ่อนดังทอง
ฮัลโหล ทางหลังว่าถามว่าแท่นอังเปาอยู่ไสละ
สาวก็โส มวยผมดำนะ
อะไรแท่นอังเปาอยู่ทางไหนนะ
บอกก็ใส
แท่นอังเปาอังเปา
นี่ยัง สาวโดนก็งาม
เราอีสาน
เอาให้ลูกได้ถือซ่องอย่างแม่โฉนดที่ดินกันเลยว่ะ
<laughs>
ใช่ อยากดัง
ซองเงิน
มาทางพี่
มันโอนมาได้เหมือนนี่ครับโอนมาได้
จักบาท
เอามา300เป็นเหมือนเลยธนาคาร
แม่คือบ่เป็น
ไปเทเบียร์เขาเหรอแหม่กินเหรอแหม่
หน้าบ้านสาวดอนตาลก็น่าดู
เทคนิคการจะตำมะละกอให้อร่อยอย่าใช้มะละกอชนิดเดียว
คือ
เพราะว่ามะละกอชนิดเดียวมันจะหยาบอันนี้ดำเนิน
อ๋อ
อันนี้ดำเนินอันนี้ฮอลแลนด์ มาตบาท ความกลมกล่อมมันจะมาคือกัน ดำเนินเนี่ยมันจะกรอบ เพราะมันจะจาง บางฮอลแลนด์เนี่ยมันจะนัว
จริงจังมากนะครับกับการตำบักหุ่งแสดงว่าฝีมือพี่อาจูแซ่บนะครับ
ตะกี้บักเขือ ถุงละ 200
เนี่ย
เดี๋ยวนี้300กว่าแล้ว
แม่นบักฮุงแพงมันหนาแรง
เนี่ย <laughs>
แต่ว่าบักฮุงฮอลแลนด์เนี่ยอยู่เฮือนน่ะเนี่ยสามหน่วยต้นเดียวกันไหมเนี่ย
อยากได้ละเอาไว้ถ้า
กินทั้งปีด กดกสูง
ซองกระจังแม่นคัก
แต่ว่าซ้ำ จะปั้นเนี่ยแต่ว่ากิน ย่ำเนี่ยได้หลาย
แม่นี่เฮากินปลากินสุกอะไรเลยแม่นี่
ได้ได้ มาแม่แม่ปาดให้มา
มันแซ่บเด้น่ะ
มะม่วงเขียว
ปลาเฮ็ดงามๆคือจั่งแม่เฮ็ดนั่นแหม
เสวยน่ะมันแซ่บมันปวดซอน
จ้าลูก
<laughs>
คืนเอาได้นี่คืนเอาได้นี่
อ่า
เพื่อลูกได้นี่จ้าลูกไม่ได้กิน
ปวดขา พ่อยาข้อสอง
โอ้ย
เอา
แต่
มัน
มันสุก
ว่าได้เป็น
เป็นหยังแม่
ค่าต้น
เบาหวานบ่ได้เป็นความดันดอกแต่ว่าปวดขายาเขาไขคอเสื่อมยา
สุกค่าต้นก็เป็น มันสับ
ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อาย ขอบคุณครับ มานะ
อุ้ยทำไมสวยจัง
แก้เผ็ด
มันจะเปรี้ยวหวานลูกแต่นะมันสุกคาต้น
เออ เอาก็เอาช้อนตักกินเลย
ช้อนมีอยู่ตัวลูกหลายอยู่ได้ช้อนอ่ะ
เอา อย่ามาตะบานเลยมา
แม่ทุกอย่างมาตะบาน
อร่อยจังเลยขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเสวยมันแซ่บอยู่แล้ว
เดี๋ยวเสวยหน้าบ้านนั่นละต้นที่แม่ไทยเบิ่งอ่ะ
อันแม่ปีนนั่นบ่
สูงบ่ อยู่หน้าบ้านนั่นละอยู่รั่ว มันต้องขึ้นงานใหญ่ซะก่อนเด้อ เอาบ่ขึ้นงานใหญ่ลงบ่ได้
ขอบคุณครับ พี่น้อง
เอาไปสู้แม่กินแน่
ไม่หอดเงินเลยว่ะ
แม่
เอาเลยเอาเลยแม่บ่ใคร
แม่ว่ากินบ่
เดี๋ยวเสวยสุขาต้นปีนเอา
หมู่บ้านเขาใส่ เขาเอาปรุงก๋วยเตี๋ยวไม่กิน
นะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เขาใส่น้ำส้มสายชูแหม มาที่เจ้าของกินน้ำส้มสายชูมาได้ฮะนี่
บ๊ายบาย ปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย
เข้าห้องน้ำมันคือ
อุ้ยแต่พี่ดีเด้อ